สวัสดีครับสุรศิลป์พาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางความฝันพ่อโส พ่อโสพารวยนะครับ ตามแนวฟัน ตามแนวทางความฝันนะครับ เอาพี่น้องเข้าไปฟังไปตามน้ำกันครับว่าพ่อโส สีฝันว่าจังใดที่มีตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ พ่อโส
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงน้อคือจังมาหลายแต่บัดนี้
โอ
อืมมาตามค้วามฝันพ่อโส
เจ้ ไปใช้ก็มีแต่คนถามคนถามอันนี้ก็สิบ่ได้ถามหรอกที่คง
สาม
ครับ
บ่ได้ถามดอกบาดนี่บอกว่าเบิ่งในช่องรถ
เออ
วัดวังหัน พ่อโสให้หยังแน่น
ว่าบางหันพ่อโซเนี่ยให้สามล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า
ว่าบางหัน
มาเต็มเต็มๆเลยเห็นบ่พ่อโส
เอ่อ ยังก็ได้ว่าถ้ามีสาม
มาตัวใดบานพ่อบาน
งวดนี้พ่อโสฝัน คักอยู่ ก็พ่อโสมักที่สุดคือ หาหานี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ล่ะมัน
งวดนี้
งวดวันที่หนึ่งมีนา
แม่น
วันนี้หยังมากก่อพ่อโส
แม่น หาหามาล้านเปอร์เซ็นต์
หามาล้านบ่งวดนี้
แม่น
เอา
อืมเพราะว่าเพราะเพราะ
งวดนี้หามาล้าน
เพราะว่าพ่อโสฝันเห็น แม่เห็นยายอยู่เฮียนแหละ
จ้า
เพิ่นกลับมาตุยอีกเพิ่นกลับมาเพิ่นเสียอีกว่าจั่งซี้ล่ะกลับมาเสีย
อืม ค่ะ
บัดนี้ พ่อโสก็เลยว่าอั่นโอ้ย แม่เสียแล้วบัดนี้ ก็เลยเอิ้นพี่สาวมาเบิ่งว่าอืมว่าแม่เสีย บัดนี้ยืนไปยืนมาบัดนี้จังใดจังว่าหัวเพิ่นหลุดออก
อืม
หลุดออกบัดนี้ตกลง เลยบอกให้พี่สาวมา อืมเอา เราผัดว่านั่นหัวผัด ยกขึ้น หัวหัวยกขึ้นผัดลอยขึ้นมามันใส่ต่ำนะเอิกพอโสพอโสเลยอุ้มเอา
โอ้หัวห้าหัวหก
อุ้ม เออ เออ บัดนี้พอโสเลยอุ้มเอาบัดนี้บอกอัน บอกพี่สาวว่าอันเจ้าว่าเจ้ามาเอาอันหัวยายเนี่ย ก็จะมีคนมาพักนะเอิกพอโสพักหัวน่ะใส่นะเอิก เพิ่นบ่ให้เอื้อยเพิ่นเพิ่นบ่ให้เอื้อยเอา
อืม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้เออเพิ่นให้พ่อโสอุ้มเอา
เพิ่นให้พ่อโสเอา
เพราะว่าเราก็บ่ใครถือกับแม่อยู่ได้
อืม
นะ บัดนี้เพิ่นจะนั่นมาบัดนี้ก็ ก็ บ่ตาฝันเกี่ยวกับแม่ยามใดมันออกแต่บ้านเลขที่แม่ห้า
ประธานมาส่ง
ห้าสอง พอโตก็เลยว่า มันสิบ่มาตัวเก่าอีกบ่ห้าสองศูนย์ห้าสองอะคักเลยงวดนี้คือบอกว่า
อืม
หามาแท้งวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์
ว่าจังไดก็พ่อโสมันสิมาตัวใดก็
เออ ฝันเห็นยายนั่น มาบ้านเลขที่นี่มันสิออกประจำฝันเห็นสองรอบก็ก็ออกทั้งสองรอบ คันบ่ออกบ้านเลขที่ก็ออกอายุเพิ่นอายุเพิ่นเก้าสิบสี่ปี เมื่อคืนนี่ฝัน ฝันลุกตื่นขึ้นมา อันแม่ไก่ปลุกมาเว้าคุ้มฝันสู่ฟัง ไปกับฝันคือกันแล้วก็ฝันเห็นยายซะแล้ว พากันตื่นขึ้นมาแล้วต่างคนต่างฝัน ต่างคนต่างเว้าสู่กันฟัง
สอนฝันสู้กันฟัง
เออโอ้ยจะเป็นนอนหลายฝันใด <laughs> แต่ว่ามักที่สุดคือ
ฝันแม่น
แม่นมักที่สุดฝันเมื่อคืนนั่น เลขออกแล้วยังไดไปนอนฝันว่าย้ายกลับขึ้นมานั่นนั่นอีกมา
ค่ะ
มา
มาตุย
เบิดบุญอีกวะนะ
อืม
หันหัวเพิ่นไปทางทิศตะวันตกหันไปเลี้ยวไปเห็นท่านโดดหัวเพิ่นกิ้งออกจากตัว ตกลงใส่พื้นตกลงใส่พื้นบอกเกยมาเอาเพิ่นบ่ให้เอาหัวยังไดยังลอยขึ้นมาต่ำนะเออ
มันอยู่น้ำพอโสคือเรา
เออมาอยู่นำ บัดนี้จะบอกให้แย่เอา เราก็มาดันหน้าเอิกไว้ เราว่าให้เอา ฝันจังซี่ฝันทุกเที่ยฝันยามใดก็ เกี่ยวกับบ้านเลขที่เจ้าของเด้อเพราะว่าเพิ่นอยู่ในบ้านนี่แหม
จ้า อ๋อตัวใดล่ะบ้านเลขที่พ่อโส
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
แม่น
ถ้าสามตัวเด้พ่อโส
ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง
เออคือเพิ่นเสียแล้ว
ห้านี่มาเป็นล้านที่พ่อโส
ห้านี่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยวางหันสามล้านเปอร์เซ็นต์สามก็มาล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ ห้ามาเป็นล้านถ้า
หมดก้อนก็แม่นแปด
ถ้าสามตัวนี่ศูนย์ศูนย์ห้าสองบอกพ่อโส
ศูนย์ห้าสอง
ค่ะ
ครับอีกตัวหนึ่งคือศูนย์ เก้าสี่ตามอายุเพิ่น
อ๋อ เออ สามตัวนี่สิมีศูนย์ห้าสองกับศูนย์เก้าสี่
เออเพิ่นเบิดบุญเพิ่นเบิดบุญวัง อายุเพิ่นเก้าสิบสี่ปี จังว่าผัวกับเมีย เว้าสู่กันฟัง ตื่นขึ้นมายามเช้า ตื่นขึ้นมาปลุกขึ้นมาเฒ่าๆก็ฝันอีกแล้วฝันว่าผีพ่นปวก
สามตัวตัวใดก่อนพ่อโส
ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสอง เก้า ศูนย์เก้าสี่นะ
กับศูนย์เก้าสี่
แม่นครับ แต่ว่าหานี่วิ่งหานี่ล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่งวิ่งหา
หานี่มาเป็นล้านบ่พ่อ
แม่น
วิ่งหาเนาะ
แม่นวิ่งหามีคำนี้ที่ฝันเลย
คักคักวิ่งหาล้านเปอร์เซ็นต์เลย
แม่น
งวดที่ผ่านมาตัวใดก็พ่อตัวเดียว
วันที่ผ่านมา พอโสมักสามสองสองสามมาล้านเปอร์เซ็นต์ได้แบบนี้
สามมาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้หา
แม่ หามาล้านเปอร์เซ็นต์กัน
สายวิ่งสายแลนเดอร์ครับท่านผู้ชม
แม่น
ถ้าสองตัวมักตัวใดพ่อโส
มักหาสองกับหาศูนย์มีทำนี้มีสองตัว
จ่ายสามสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสองห้าศูนย์
ครับผู้ใดมักอัน หกประตูก็ตัดเลนเอา
ค่ะ
นั่นล่ะเพราะว่า พ่อโสก็บ่ได้ไฮไลท์ดอกว่างหันจะได้ให้แค่ไอ้เรียกว่า เจ็ดสามสอง
ค่ะ
งวดงวดที่แล้วนะ มันมันแต่ว่าพ่อโสมั่นใจว่าสามารถล้านเปอร์เซ็นต์งวดที่แล้วพ่อโสมักสามหลายที่สุดเลยงวดที่แล้ว
งวดนี้มั่นใจคืองวดที่ผ่านมาบ่พ่อโส
วันนี้มั่นใจพ่อโสมั่นใจเลขคือเลขห้าศูนย์กับห้าสอง
ห้าศูนย์กับห้าสอง
ห้าศูนย์ห้าสอง
แม่นห้าสองนี่มั่นใจเลย
ถ้าตัวเดียว
ห้าสองนี่เป็นโต
ถ้าตัวเดียวเดี๋ยวพ่อโส
หาตัวเดียวนี่คือหา
มั่นใจ
หามาล้านเปอร์เซ็นต์งวด
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
แม่น เพราะว่ากะ บอก เอฟ ซี น้ำแน่ว่า ของพ่อโสนี่มันมีขึ้นมีลงนะอย่างไรก็แต้มเดียวทุกรอบ
ค่ะ
มันขึ้นลงที่พ่อโส
แม่น
เอาพ่อโสเบิ่งดูแม่นแม่นบ่ครับครบบ่
ครับ มันขึ้นลงแทบทุกรอบเลยว่าแม่นแทบทุกรอบทุกรอบ นี่คันบ่ตรงก็คือคือเพี้ยนไปคือว่า มันสิขึ้นสิลงนี่อย่างละแต้ม
ขึ้นแต้มลงแต้มที่ครับ
แม่น
ถือสอก
นี่ล่ะตัวที่มักที่สุดคือตัวนี้แหละ ตัวนี้กับตัวนี้
ตัวใดเอ้ยให้เอ้ยให้ฟังเลยพ่อโส
ห้าสอง ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่แหละ อันนี้มิจะศูนย์ห้านะครับเนาะ
ค่ะ
ให้พี่น้องเพิ่นกลับเอา
อืมให้พี่น้องคุณตับเอา
เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
แม่นครับ
หามาเท่าใดก็พอ
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ งวดงวดที่แล้วมั่นใจว่าสามารถล้านเปอร์เซ็นต์ก็มาอีหลี
ครับ
วันนี้มันได้ห้า
วันนี้มั่นใจห้าครับ
ห้ามาเป็นล้านเด้อพี่น้อง
แม่น ซื้อหยังก็สั่งขอให้ติดห้า
ไว้ติดหาไว้ติ
โอ้
แม่น วิ่งไว้รถ
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องแคปหน้าจอ
ครับ
ครับพี่น้องก็เป็นแนวทางความฝันของพ่อโสก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ
ว่ามันหลายงวดแล้วแต่ว่า
เป็นแค่แนวทางนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ
พอ เปลี่ยนแค่
ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ
เพื่อจัง สองแปดห้า
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สองเก้า กับ